พี่น้องเกษตรกรได้ดูการโชว์ควายครั้งนี้นะครับ
ครับมื้อนี้บ่าวทูลพามาเบิ่งควายงามครับ ตาที่พ่ออีแม่ควายครับ
ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่
บักนี้ชื่อว่าบัก
ให้การสนับสนุนกลุ่มควายนะครับที่
เจ้า เพชรสุวรรณนะครับ
ได้มีวันนี้
ตัวใหญ่ครับครับ
ถ้าไม่มีพวกท่านพวกเราก็จัดไม่ได้นะครับ
ว่าแม่นสร้างพี่น้องเอ้ย
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับในงานวันนี้ครับ
มาให้พี่น้องเบิ่งแน่ว่าหน้าตาเป็นผู้จังได
งานบุญข้าวจี่อำเภอโพธิ์ชัยครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
คือใจ
หลายกว่าหมู่เลยสูงกว่าหมู่
ตัวนี้เจ้าเงินดีนะครับ
ต่อไปนะครับ
น้ำหนักอยู่
ขออนุญาตชักภาพ
ตันเคิงครับ ครับเจ้าเงินดีนะครับ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ
ทีนี้ที่ขั้นขั้นตอนต่อไปนะครับก็
บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อ่าถ้าเขาพอใจขายก็จังขาย บ่คือเขาบ่คือมั่นนะครับแค่ไปหอดลงเขาบอกว่าจะซื้อซ้ำนี่แหละก็ต้องขาย
ควายใหญ่พี่น้องเอ้ย มันซื้อหยังก่อนนี่ เงินดีเห็นบ่
นะครับ แต่ว่าควายเฮากันบ่มักนะครับ
เงินดีครับเงินดี
แม่นอยู่คอกเองนะครับถ้าบ่ขายนะครับนี่ลาลาเอา
เบิ่งเบิ่งครับเพิ่นว่า
อย่าขายหนาโลกอย่าขายหนาเด้อเอาขอบคุณก็เอายางมาเอาตองขอเอาตอง
ควายสีบ่ขอบคุณครับ เออโอ้
โอ้ยมันก็บอกมี
ครับผม
โอ้
เพียงเนาะ
เฮ็ดเป็นว่ะ
อ่า โอ้ บ่หลายดอกเอาเอาเอาสักหาล้านถ้าท่านสส ตอง หาล้านตอง ล้านเห็นบ่นะครับ นะครับนี่คือว่าเอ่อ
ควายขอบคุณครับ
สำหรับควาย สำหรับควายตัวนี้นะคะ เป็นควายแสนรูปค่ะ
อ่า
สำหรับควายตัวนี้เพิ่นว่าเป็นควายแสนรู้ค่ะนะคะ
ควายแสนรู้นะครับ นี่เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งครับ
เอาลงร่องคำนะครับขวัญใจมหาชนอีกตัวหนึ่งนะครับเอายางกับมาลูกยางกับมาเด้อนะครับนี่เขาเรียก
ควายแสนรู้ครับ
โอ้โหขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ว่ามือปราบ อ่า บอกกันนอนนะ
นอนลงนอนลง ลูกนอนลง โอ้เก่งมากนะคะ
<laughs> โอ้ เป็นจังไหนเป็นตะเบิงบ่พี่น้อง อ่าบ่